ตอนนั้นคือ เหมือนโลกของความสวยงามเรามันหักโป๊ะแล้วก็พังลงไปเลยอะไรเงี้ยพี่เรามีลูกน้องอยู่ประมาณสักร่วม70กว่าชีวิตแล้ววันหนึ่งเราไม่เคยรู้จักคำว่าโควิดเราก็สู้กับมันไปเรื่อยๆพี่
ที่ตอนนั้นก็ถือว่าบริษัทก็กำลังรุ่งเรืองรายการเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มไปหมด
ใช่ใช่ มันอาจจะค่อยๆค่อยๆ disrupt มานิดๆแล้วพี่ตั้งแต่ทีวีเป็นดิจิตอลแล้วเหมือน spot อย่างเงี้ยเราเคยขายได้นาทีละ160,000 180,000วันที่มัน down ที่สุดเหลือ 7,000 บาทเงี้ยพี่
แต่ต้นทุนยังเหมือนเดิมนะ
ก็คือเหมือนเดิมจะอยู่กันยังไงอ่ะก็ปรับตัวปรับตัวปรับตัวซึ่งมันก็เป็นในระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาเจอโควิดกระแทกซ้ำเข้าไปอีก เรามีวงเงินธนาคารอยู่ เกือบ120 ล้าน
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง ธนาคารบอกแล้วว่า หยุดวงเงินทุกอย่างธุรกิจคุณคือธุรกิจเสี่ยง อึ้งเลยแล้วจะไปยังไงต่อทีวีออกถ่ายก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อีเวนต์จัดงานก็ไม่ได้
อีเวนต์จัดก็ไม่ได้
ติดล็อกหมด
ท่องเที่ยวก็ไม่ได้
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง 4-5 ล้าน จ่ายไปโดยไม่มีเงินเข้าสักบาทมัน fail มากพี่มัน fail สุดๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกเราไม่สู้ไม่ได้ หลายๆคนถามว่าเคยคิดสั้นไหมจะบอกจะคิดสั้นไม่ได้ จะคิดสั้นไปแล้วลูกจะอยู่ยังไงต้องสู้ต้องสู้แล้วเชื่อว่าทุกทางออกมันต้องมีทุกปัญหามันต้องมีทางออก
ในตอนนั้นเราแก้วิกฤตยังไงนะคะ
ความเครียดอันหนึ่งที่มันอยู่ในชีวิตคือไม่รู้จัก หยุดเอา ที่ออฟฟิศเข้าเอาที่มรดกแม่เข้าจนกระทั่งสุดท้ายเอาที่บ้านตัวเองเข้า
ค่ะ
เข้าแบงก์เหรอ
ไม่รู้จักว่าต้องหยุดแล้ววันที่มันแย่ บ้านโดนยึดหรือเปล่าสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกคือต้องเอาบ้านออกมาให้
อืม
ใส่ชื่อลูกไปเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับสิ่งนี้อีกแล้ว คือพี่นึกออกไหมเวลาคนมันหน้ามืด
ค่ะ
คือต้องสู้มันต้องสู้ต่อไปเฮ้ยมันมีงานเนี่ยมีงานรออยู่นี่งี้ต้องใช้เงินตรงเนี้ยวันนั้นก็หน้ามืดเอาเข้าหลังบ้านที่บอกเป็นสตูดิโอเกือบ 3 ไร่
ค่ะ
ที่เตรียมมันจะทำสตูดิโอ ขายมีสติกับมันอะแล้วค่อยๆแก้แก้แล้วถามว่าแก้ กำลังใจเราอยู่ตรงไหนกำลังใจเราอยู่ตรงลูกใช่ไหม เราก็แก้เพื่อลูก
ในวันที่เราแบบเสียใจจนบางทีต้องมีน้ำตา ลูกช่วยเราได้ไงบ้างคะ
น้ำตาก็แล้วจะไม่รู้จะไม่เคยไปตรวจจะเลยไม่รู้จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้อง โดยไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นวันแค่เขาเดินมาแตะตัวเราเขากลับมาจากเรียนอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่า มีพลังใหม่เขาพูดเสมอว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ คือเคด้าเขาอาจจะยังไม่มี moment นี้คนเล็กนะแต่เคนโดเขาจะมี
ค่ะค่ะค่ะ
moment นี้
วันนี้ลูกสองคนต้องรอดูอยู่แน่นอนมีอะไรอยากจะบอกสำหรับนี่คือพลังใจสูงสุดของผู้ชายที่ชื่อจ๊อบนิธิ
ในความรู้สึกจ๊อบก็คือจ๊อบอยากมีลูกมากที่สุดแล้ววันนี้ เรามีแล้ว เราคิดว่าเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุด แน่นอนวันหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องปล่อยมือจากเขาเนาะแต่อยากจะบอกเขาว่า ขอให้เขาไปในสิ่งที่เขาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ สิ่งที่มันเป็นกำลังใจให้พ่อก้าวทุกวันนี้ อยากให้ลูกรู้ไว้ว่ามันคือลูกจริงๆมันเป็นความรู้สึกแบบนั้น
อ่ะมาฟังความรู้สึกของลูกบ้าง
ภูมิใจในตัวพ่อทุกวันที่ลุกขึ้นมาตั้งแต่เช้า เพื่อจะออกไปทำงานหาเงินให้กับครอบครัวเรา แล้วก็เวลากลับมาบ้านก็อยากจะใช้เวลากับเรา ถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยขนาดไหนอ่ะเขาก็จะกลับมาบ้านด้วยรอยยิ้มช่วงนี้คุณพ่อทำงานหนักด้วยเนาะถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเขาโอเคเขาทำได้เขาสู้ได้ แต่ว่าลึกๆด้าก็ยังห่วงคุณพ่ออยู่ค่ะเรื่องนี้ ถ้าด้ามีนิสัยที่ไม่ดีช่วงนี้ หรือว่าด้าหาเวลาให้พ่อไม่ได้มากเพราะว่าเป็นช่วงสอบด้วย แต่ว่าพอช่วงสอบเสร็จอะด้าจะกลับมาเป็นเคด้าคนเดิมแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่พ่อเลี้ยงด้ากับพี่โดมาตั้งแต่เด็กอย่างดีอะค่ะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าครอบครัวเราอะเป็น first priority ของพ่อมาตลอดด้ารักพ่อมากๆนะคะ I love you so much, Dad. Even words can't describe how much I'm grateful for you. I love you so, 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 so much, and I hope our bond never breaks. Love you.
คุณพ่อเนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนคนหนึ่งของผมเรามีความสุขด้วยกันได้เรา suffer ด้วยกันได้มีอะไรเราคุยกันปรึกษากันได้ทุกเรื่องทุกวันผมก็เห็นว่าคุณพ่อออกไปทำงานจริงๆไปเจอผู้ใหญ่ไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยครับก็เห็นว่าพ่อลำบากจริงและรู้ว่าพ่อทำเพื่อครอบครัวของเราภูมิใจในตัวพ่อเสมอครับไม่ว่าพ่อจะเจอวิกฤตหนักแค่ไหนจะเจออุปสรรคอะไรบ้างผมกับน้องก็ เห็นอยู่เสมอแล้วก็รับรู้นะครับก็อยากให้พ่อ สู้ต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นยังไงผมกับน้องก็อยู่ตรงนี้เพื่อพ่อเสมอครับขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ขอโทษที่ ช่วงหลังๆอาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับพ่อเท่าที่ควรจะมีหรือเท่าที่เรามีเมื่อก่อนจะขอบคุณที่พ่อเป็นพ่อที่ดีเสมอมาให้กับผมและน้องมาตลอดเลี้ยงเรามาอย่างดีมากๆขอบคุณที่ให้ความรักเรามาเสมอผมกับน้องรักพ่อมากๆครับเป็นกำลังใจให้จากตรงนี้ครับผมเลิฟเสมอครับผม
มีโมเมนต์
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้